หญ้าหนึ่งไร่หรือว่าไร่ครึ่งเหลือ
หอมบ่พี่น้องหอมบ่ ได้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  ครับ อยู่กับซ่องแป๊บซีสารต่างถิ่นครับมื้อนี้โอ้ยลาบปลาครับพี่น้อง พอดี หมู น้องฮักทีมงานนี่แหละครับ เพิ่นไปตกปลามาบักหลายครับนี่
ดีครับ
สิมาเฮ็ดอิหยังกินเนาะเฮ็ดหยังกินครับคุณโย
ปลาปลาเผาครับปลาเผา
ลาบ เอ้ยเผา
ปลาเผาบ่ครับอ่าเอาเฮ็ดอิหยังกะจังหาทีมงานมาก่อนว่าเขาสิเฮ็ดแนวใด เอา ติดตามไปนำกันนะครับ พี่น้องครับไผสิว่าหยังครับผม
ครับ
ครับพี่น้องมันชัดๆดู งานเห็นบ่
ปลานิน
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง
Oh, the big one.
นั่น
เฮ้ยมันมันจูบปากด้วย
Little one here.
ตัวใหญ่เด้พี่น้องประมาณสิบกว่าโล สิบกว่าโลได้ครับสิบกว่าโลได้เอาเอาเอา
อุ้ยน่ากินจังเลย เอ๊ะเฮ้ยมันมองใส่หนูด้วย
ติดตามเบิ่งนำกันเฮาอยู่เมนูใด ครับ
Come on, little one.
ครับ พี่น้องครับสี คั่วเจ็ดป่าครับสีลาบสีลาบสีลาบ
He's still
สีลาบครับพี่น้อง
ไม่มีเงินนะ
ห่วยเอาแบบ คั่วแบบสดๆเลยได้นี่ แบบปลาบ่ตายเลยพี่น้อง
And
ห่วย
Here you go.
บ่แม่นดอกสั่น เบิ่งอย่างอื่นก่อน
อะไรมันก็ตาย สุดท้ายมันก็ตาย
อุ้ยมิว ตัวนี้ตาย แล้ว
Wait, wait a second. เอ้ยเอ้ยตัวนี้เขามีชีวิตอยู่
นี่
Oh my goodness, what just happened?
ครับ
No, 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 he's alive.
ถอดเจ็ด
He's alive.
ปลาครับ โอ้หลายตัว ขูดเจ็ดปลาอยู่ ว่าสิเฮ็ดลาบแล้วครับ เบิ่งนำกันนะครับบัดเฮ็ดแล้วว่าที่เป็นตากินบ่เป็นตากิน เป็นแนวใด บ้าน เขาเอิ้นปลาหยังเนี่ยครับผมเอิ้นปลานวลจันทร์ปลายี่สบนี่ละ แม่นอันเดียวกันบ่พี่น้องปลานวลจันทร์กับปลายี่สบอ่ะ
ว่าตัวนี้จะ
นี่แนวใด เอาเอา โอเคครับแล้วแล้วครับเอาเขามาเบิ่งปลา สีล่างแล้วก็สี ช้ำแหละครับเพื่อสีสีฟัก หนึ่งสองสามหกตัวใหญ่ๆเลยครับ แต่จากสีลาบเบิดบ่เบิดเดี๋ยวพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อครับ เอาเอาติดตามเบิ่งนำกันครับพี่น้องไปครับพี่น้อง บ่เป็นดอกแต่ว่าสิลองเบิ่ง สิแล่ลาบครับ
ว้าวเฉียบแล้วเนี่ยโอ้เต็มเลย
ปั๊บปั๊บ เขาเฮ็ดแนวใด
I think
One's not alive. They're
ชุบชุบ
they're living in the last
ผมก็บ่เป็นเด้ แต่ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งเคยเบิ่งแต่เขาเจ้าเฮ็ดคือกันนะพี่น้องว่าสิเอาไดอืม
I think this one is gonna die.
แล้วเอาแต่เนื้อมัน ธรรมดาเอาหนังมันออกก่อนแต่ว่าเฮาบ่ลีลาปานนั้นครับ
เห็นไหมมันไม่ตั้งเห็นไหมเพราะ
โอ้ตายบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เป็นบ่เป็น
The fin of the
นั่นได้อยู่เด้เนาะอือ
It's very big. So I'm not sure if this is still alive.
เฮ้ยตัว ใหญ่เหรอ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่แบบนี้ทำไม
อือ
I don't think so.
อือ
The boss is alive.
I think so.
Buddy
นั่น
Buddy, you alive? Yep, he's alive.
ไปแล้วครับตอนหนึ่งอ่ะผมก็บ่เก่งหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
อ่ะแล่เบิ่งอีกก่อน
โอ้แต่ที่ไข่
ไม่เอา
แล่ให้เบิ่งจักตัวเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดเก่งนี่ชุบชุบชุบเขาเดี๋ยวเด้แต่ว่าผมบ่ค่อยเป็น
โอ้โห
พี่น้องได้ยินเสียงเขียดบ่
เป็นแถวเลย แต่ตัวนั้นมันแบบ
ที่เดิมครับ
หาย
บ้านน้อยครับ
นั่งเดี๋ยวก่อนน้องก่อน
ที่เดิมบ้านน้อย
ใช่ตัวนี้ตัวใหญ่
นี่ครับ นี่ครับโอ้ยเริ่มคล่องแล้วครับ
เอาไปขูดแล้วมั้งเอาไปนะ
Little one, little one,
นี่ว่าหัน
บ้านน้อยเขาบ่มีครัว
one.
แต่ว่าก็นานนี่ครับปั๊บเอาพี่น้องเดี๋ยวติดตามน้องกันครับ
มันตั้งอย่างนี้เห็นไหม
ผมสีแร่แล้วเอาโอเคครับเดี๋ยวติดตามบัตรฟักบัตรปรุงนะครับผมอันนั้นสีเผาครับนั่นปลานิ่นสีเผา
มีเศร้าเห็นพ่อใหญ่นั่นได้โตไงโอ้ยอิจฉาเขาไหม
โจเอา
นั่งข้างๆโอ้ยว่าแต่ของก็ได้สักตัวน้อยๆแท้ว่ะ
ถุงมาใส่อ่า อ่า อ่า
เขาได้สองตัวพี่ เขานั่งเงียบมัดมือเลย
อ่าเจ้าของมาตีขึ้นเถอะ
อ่าช่วงบ่ายมาแต่ของได้เขานั่งเหยื่อเย็นนี่ว่าเหยื่อเย็นนี่นะ
อ่า อ่า
เหยื่อเย็น
ครับกำลังฟักปลานวลจันทร์หรือเมื่อบางคนก็เอิ้นปลาอีสบมันอันเดียวกันบ่ครับ
เอามือวางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอามือซ้อน
โอเคมาเบิ่งนี่เบิ่งนี่ฟักนะโอเคครับเดี๋ยวตามบัตรนั่นเลยครับผม
ตูดตูดทิ่มไปแล้วมั้งพี่เอ
มันมีหยัง
เดี๋ยวเบส
จะ
เจ
โอ้
ครับพี่น้อง
ซี่หาไม้อยู่ เดี๋ยวรอสักครู่
สำหรับหนูหนูก็
หลังจากเขานั่นฟักแล้วแล้วครับมันของพี่นี่
เสียดาย
นี่ครับ โอเคเลยเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเขาสีลาบครับ
ไม่ใช่ไม่ว่างนะ
อืมตอนนี้เพิ่นกำลังสับเพิ่นเสียดายครับ อันนี้ใบมะกรูด
อืมไม่ละ
นะครับ
ที่ส่งที่ส่งมาทำงานเนี่ยนะที่บอกเอ้ยก็แมวน้ำมันแบบนี้เลยเดี๋ยว
นะครับ ใบมะกรูดครับ
รถ
ไม่มีแล้วแล้วไปล้าง
บรรยากาศรอบๆครับ
รถรถ
มือ
ต้องขึ้นหาเองนะ
นี่ครับ
ค่ะ
อ่าแม่
บรรยากาศรอบๆ
ให้ป้าเข็มเอาให้ป้าเข็ม
ได้ขึ้นมาขีดกว่า
เอา
อ้าว
ติดตามไปน้ำกันเด้อครับว่าสิเป็นแนวใดว่าสิเป็นตาแซ่บบ่เอาเอา
เบตตี้ไม่นั่งแล้วเหรอ
นี่มานี่มา
ไผสิว่าหยังครับ
เอาทายากันอยู่ขอข้าวสองแล้วโอเคไม่ต้องเช็คแล้วรู้แล้ว
มาครับ สิพามาเบิง
เมื่อเช้าอ่ะ
บ่แม่นปลาเผาเด้อครับ
อืม
คุยกันไม่รู้เรื่องเลย
ปลาปิ้ง โอ้ใส่ไงนะครับพี่น้องใส่ไง
บนหมอชุมพรนะครับ
เปิดลูกกระเบอร์ไงพี่เข็ม
อันนี้อันไหนเนี่ยครับ
ปานิ่นปานิ่น
นินนครหวันบ่
ลงไหม
นี่ครับใส่ไงครับพี่น้องประมาณโลสามขีดถึงโลห้าขีดครับ
เออไม่ น่ามันวิ่งสอง ถ้าพี่อยู่ในที่มันมีเสาสามจี
ดีกว่าไหมอย่างนี้ไหม
โอเคมันก็อาจจะชัดบ้างเป็นบางครั้งแต่พี่อยู่ตามบ้านเราอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อย
พอดีมูไปตกมาได้ครับ เอาเอาคักเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินเสียงเขียดอยู่บ่พี่น้อง ออบแอป
มีหนัง
โหลดไปเถอะไง
ออบแอป นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ ที่เดิมครับที่เดิมบรรยากาศรอบๆครับที่เดิมครับ
ค่าน้ำมันนั้นพาไปธนาคาร
โอเคครับติดตามไปน้ำกันนะครับ
คือคิดไปไปจีนเลยไง
ว่าสิเป็นตะกินบอกับบรรยากาศเที่ยวศิลาป่าครับผม
ว่าไปยืมไวไฟเขา
โอ้ยเฮียเฮีย
เอาไว้มือเอาไว้ซื้อมือหนึ่งมือหนึ่งแบบ
นะครับพี่น้องเบิ้ง เห็นบ่
ราคา
เอาเอาเอา
เคลียร์มันต้องเคลียร์สินเท่าเนาะ
ตัวนี้มัน
เออมันเกี่ยวสิเขา
โลโลสี่ขีดไปเลย
ต่อไปพี่จะซื้อตามเพจเขาเลยแหละ
เอาเอาปิ้นปิ้นปิ้น
หาหาผมสิเฮ็ด
พันกว่าบาท
อุ๊ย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 เดี๋ยวจะโดนมะม่วง
ปลาให้เป็นหมูเด้อครับ มันแล้วแต่ว่าเรา
เอาไปสิว่าอย่าง
จังหวะรถ
เบิงเบิงเบิงวิธี
เอา
วิธีเฮ็ดปลาให้เป็นหมู วันนั้นน่ะแกขาย
เอาขึ้นวางสั่น
ดูดูคู่นี้เก้าร้อยเก้าสิบ
พริก
อ๋อ
ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ปา
หมู
หมู
ด
หมู
สิเฮ็ดปลาให้เป็นหมู
อันนี้เบอร์สี่สอง
อืม
อืม
พริกว่าซั่น
อืม
อืมพริก
ปาดปาดปาดบ่ฮู้ได้นี่
เฮ้ยมันแล้วแต่ ดีดนี้มันล้ำลึก แม่นาง
สุดยอดครับ เอาเอาเบิ่งเบิ่งหน้าคนมุกพริกนะครับนี่แหละครับพริกครับ
แพง
นี่นี่ล่ะคนคนเฮ็ดอันอิหยังก่อนใส่ใส่สิ่ง
พริกปลา
หิน
ใส่กุ้งสิ่ง
อันนี้ทรงสวยนะ
พี่กำลังดูอยู่แต่ไม่มี
นี่แหละครับคนเฮ็ดใส่กุ้งสิ่งครับที่เขาไปดักกุ้งครับ
เนี่ยเนี่ยทรงสวย สวย
เขานี่แหละครับผม
แต่กี้คนกับสิ่งคือกันแต่ว่าซุมือเบิดฤทธิ์แล้ว
โอ้ ตั้งกี่คนกะสิ่งเดี๋ยวนี้
เบิดฤทธิ์แล้ว
เศร้าสิ่ง
เดี๋ยวจะซื้อให้โยสักคู่หนึ่ง
เอ้ย
ต้องโยก็ซื้อแล้วแปดร้อย
คัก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  มาเบิ่งไงครับ
ตัวใหญ่เนาะพอเนาะ โลสี่ขีดคุณเลย
ชัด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 
เฮ้ย มันเหมาะกับพ่อมากเลย
โอ้โห
ชัดชัดกันไปเลยครับผม
ดูเหมือนรองเท้าแตะที่พี่ใส่เลย สไตล์อะ
ตามยาวน้ำกันครับ ว่าเฮาสิผลิตเมนูครับผม
หอยอะไรจะวะ
พี่เหมือน
เราได้ครับ
สั่งแล้วเห็นป้าสุดเรียก
ใกล้แล้วใกล้แล้วป่าเฮาใกล้แล้วเด้
ขนมจีนอันนี้เส้นหมี่
เห็นบ่เห็นบ
เนาะมันก็มองยากอยู่มัน
่ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เนาะเออกันบ้านขึ้นบ้านไม่งานนั่นงานนี่ยังสิใกล้อยู่อันนี้
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ
ปีบันนี้เนาะ
ปลายปี
นี่ครับ บรรยากาศนั่งตาส่องรองเชียงแรงนี่ถ่ายกินเขาด้วยนี่ครับ ครับพี่น้อง
เข้าคิดเออ
นี่ครับ เขาสิขัวได้ป่ะเนี่ย
คอเลจ
นี่ครับเขาสิขัวเขาสิ
โทรหาเอ้ยโทรหาไอ้
นี่ครับ เขาสิขัวขัวให้มันสุกครับ
เข็มเลย บอกว่ากินข้าวครับ
นี่
ปลาตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
นี่ครับเขาสิขัว
หนูว่าไปนั่งทำงานหรือเปล่า
เอาเอาเอา
พอที่หนูสั่งแน่ๆเลย
บัดขัวแล้ว สี
เอาได้อีกแล้วเหรอ
ปรุงให้เบิ้งนะครับพี่น้องเด้อจังติดตามน้องกันครับผมขัวขัว
ใน
เหมือนกัน
ใน ในคิดจากเขาเราเนี่ย
อย่างเงี้ยครับ ขัวให้มันสุกก่อนครับเดี๋ยวบัดสุกเราจังไปปรุงครับ โอเคครับ อ่าคักแล้วขัวขัว
ใน
เหมือนกัน
ใน ในคิดจากเขาเราเนี่ย
อย่างเงี้ยครับ ขัวให้มันสุกก่อนครับเดี๋ยวบัดสุกเราจังไปปรุงครับ โอเคครับ อ่าคักแล้วส้มเขาบ่ต้องใส่หลายครับเก็บไว้ที่เราพี่น้อง
ที่เรา
ไปเฮ็ดเอาเองเด้ออย่าสิมายุ่งกับ
อืม นี่ของเราน่าใช่พอหรอครับสำนี้เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะติดตามไป
อืม
อ่ะ อันดับแรกครับ
ไฮโดรลิก
ใช่ละ เขาขัวไปเลยใส่แบบไม่ต้องคิด
วิชานัดจระบีวะ
เบิดไปเลยครับ
นี่แหละพี่ไม่ได้ไฮดรอลิกอะ
เขาเขาอยู่ในโฮมแล้วเขาก็ยอดปุ๋ย
เออ
อันนี้คิดได้จักหน่อย
วิชาทัดจระบีวะ
เดี๋ยว
ไฮดรอลิก
นี่เขาจะเขาจะทำโรงเรือนโรงปิด
ปั๊บปั๊บ ชูรสครับชูรสปั๊บปั๊บ มาต้องหลาย
ปลูกไม่แบบไม่ใช้ดิน
พริกนี่อืมใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ความสุขของเมียคือความสุขของผัว เฮ็ดเอา
แต่เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์คือ
บักพริกใส่หลายกับเผ็ด เดี๋ยวห่อไปหักกลับเอาเนาะครับแล้วมันสิเผ็ดโพด
สั่ง
จะ
พี่เราทำเองได้นะโรงเรือน
น้ำตาลจักหน่อย ไม่ต้องคิดหลายครับใส่ความรู้สึกล้วนๆ
อืม
ในการกะครับ ปั๊บ
แล้วเขาปลูกอะไรเราได้กินดีนะ
เกียร์เขาบ่มีบ่เป็นหยังน้ำปลาหน่อย
แต่ถ้าควายตัวเดียวเข็มแปลงเนี้ย
ปั๊บ
กินได้ทั้งปี
บักนาว
เดี๋ยวมันตัดตรงนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วเล็มอย่างเงี้ย
ปึ๊ บ ปึ๊บสองเปียงไว้ก่อนครับยางเชิงก่อน
ตัวเดียว
อืมอืม
เขาบอกว่า
เอาเด้อบาทนี่
ปีละแสนปีละแสน
ควายหนึ่งตัว
คนเด้บาทนี่
ต่อหญ้าหนึ่งไร่เนี้ยไร่ครึ่งเหลือเหลือ
หอมมาพี่น้องหอมบ่เริ่มมาเราได้กิน
คือตอนแรก
คุณปอพระเจ้าจะ
ฮ้อน
ผมว่าจะ
แล้วพระเจ้าก็จะเตรียม
ฮ้อน
ผมว่าจะทำเอง
นะควายยังไม่มานะ
ฮ้อน
พระเจ้าจะเตรียมไว้
นี
ว่าจะเป็นของผมเอง
แล้ว
่สีมันบ่เราใหญ่เนาะพี่น้องบ่พริกจัดอีกไหม
ผมว่าพระเจ้ามัน ยาก ผมก็เลยตั้งแต่นี้แล้วมีหลายอย่าง
มันเราใจ ครับโอ้ยเดี๋ยว
มีฉันรู้สึกก็เลย
อาจารย์ที่เพชร
มีของผม
โอเค
ก็ ก็เลยไม่ไม่ ไม่ได้
เดี๋ยวนะซิมมังกรเนาะ
มีหลายเรื่องหลายอย่าง
จังเอาผักใส่ มา
ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องทำอะไร แต่เราแค่ตัด มันมีมันมีแฉะมีน้ำ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดแล้วก็ เป้าหมายผมผมอยากเห็น
ปลามาแล้วมาแล้ว
ควายตัวละแสนอยู่ในคอกผม
มาแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อ
มาแล้ว มาอีกเปียงหนึ่ง
เราจะได้ขายมาได้
ไม่รู้
เอาอีกเปียงหนึ่ง
รอมันขายอย่างเดียวโอ้
ตามได้ไหม
อุดม
ปั๊บอืม
ขายอย่างเดียวอ่ะอุดมไม่ยิ่งคือเป็นคือกันหมด
ชูรสหน่อยหนึ่ง
คือว่ะ
ไม่ได้มีแต่โยโยอยู่คน
พอได้แบบนี้ครับ
เนี่ย
เดียว
เขาก็จะไม่
ใส่ความรู้สึกล้วน
เนี่ยถึงไม่อยาก
โยไม่เลี้ยงนะ
ไม่อยากพากลับบ้านบ่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
ๆอ้าวหอมแล้วครับบาทเนี่ย ปั๊บ
เล้าลมหญ้าให้ขายนาหายขายไรไม่เอาไม่เอา
เบิดเลยครับ ใส่ความรู้สึกเลย
อันตราย
คนได้บัดเนี่ยครับ
ยาไปถามหา
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามนุษย์ก็คือคนครับ
เขาเป็นห่วง
อือหือหน้าตาเป็นไงครับพี่น้อง
อืม แต่อุดมนาแก
หน้าตามาแล้วเด้
อุดมเบียดจังไง
พี่น้องเบิ้ง
อืมฮะ
น้ำไหล
อือหือ
หน้าอยู่บ้านแกจังไง เอ้ยเอาไปหันละกัน
อืม
กี่กี่ไร่อุดม
นี่ครับ
โอ้หลายเลยหน้าอุดม สามสิบก็ได้
สามสิบกว่าไร่โอ้
อ๋อน้องไปเห็นเข้ามาละเข้ากับเต็มเต็มตลาด
เป็นไงครับอายหวนๆ
อืม
สามสิบกว่าไร่
เอาผมขอซิมก่อนครับอันนี้
ไม่ถึงหรอกเดี๋ยวก็แบ่งกัน
ถึงก่อนเนาะ
รวมทั้งหมดในสิบแปดไร่
เอามาลูกมาตองเอามาได้
ก็เหลือได้คนละนาได้
อะไร
อืม
คนละสิบไร่อยู่
โอเคแล้วครับพี่น้อง
แล้วก็ที่ได้คนละประมาณ
โอเคแล้วครับ
สองไร่อยู่
เดี๋ยวฮะติดตามไปนะครับ กับบรรยากาศการกินครับโอเคครับผม
ขาย ได้อยู่ประมาณ
คะ
จากร้านไหนนี่คือเป็นแบบ
ไปครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม
ดีมาก
มาพี่มานี่
พ่อ
อาจจะกลับไปเลย
พ่อต้องถ่ายรูปก่อนไหม
โอ้หลายอย่างวะ
เออจะไปวุ้นนะ
บ่ตั้งแล้วล่ะ
นั่งข้างบนได้นั่งไหม
ของใครเนี่ย ว่าผมเห็นเขาได้ตัวใหญ่บางทีป้าด
มา
ใจให้แล้ว
คึดควาดมู่เจ้าไหม
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับที่ช่วยทอดนี
โอ้ยเนาะ นึกนึก่ถึงเข็มตอนที่คุยกับเข็ม เข็มวันเนี้ยปลาจะตัวละห้าร้อยหรือปลาตัวละห้าสิบบาท
ลาบปลาครับ
ที่ผมถามว่าแม่
ปลา
ดีข้าวอ่ะ
ปลาเนี่ยมันตัวเท่าไหร่ที่ตลาดตอนนี้
นั่งตรงนี้
น้ำจิ้มครับ
ยืนตรงนี้แหละไม่ต้อง
เอาเสริญแซบครับวันนี้เสริญ
นึกไปแล้วอะ
เดี๋ยวแม่ตักปลา
คนรู้เจ้าโอ้
แซบ
ให้ก่อนรอ
ไม่เอาไม่เอานี่ของแม่
ครับบรรยากาศครับ
อันนี้เท่าไหร่
นะครับ บรรยากาศเนาะบรรยากาศ
เดี๋ยวพี่เขียนไว้คนนี้ก่อนค่อยเยอะไป
ขอจานหน่อยครับ
อะไรอ่ะ แล้วนี่นิ่ม
นี่ครับบรรยากาศ
เอาพี่อ่ะ
มามามาฟังนี่
อยู่ปลายังมาอยู่เลยมัน
กินข้าวพร้อมบรรยากาศ
ร้อน
กับเสียงเขียดห้องครับมีดนตรีประกอบ
ไว้นี่แหละ
แต่ไม่เอาช้อนเลย
พร้อมครับอีแอบอีแอบพร้อม
เขาขอยืมช้อนหน่อย
คณะคณะเราไม่เอามาเนาะ
เอาเอา
แบบ
เมืองถามครับ
พี่ปูเอาอะไรคะ
ว่า
นี่ครับ
ข้าวหรือว่าวุ้นเส้นไม่ไม่ไม่เอา
บ้านอยู่ไกลหยัง
บ่ได้อยู่ใกล้โรงสีเด้อครับบ้านแต่ว่าแห่งเบา
กิน กินเหนียวมา
เขากินข้าวไปแล้วก็ตอนที่โทรพี่เข็มโทรไปใช่ไหมก็เขากินข้าวเหนียวไปแล้วเขาอิ่ม
ดังก็ซื้อครับ ครับพี่น้องครับ
ว่าพวกเราคนรวยกินข้าวนอกบ้านกัน
เป็นตาแซ่บบ่ครับเอาบรรยากาศ
แกมีถ้วยน้อยไหมจะแบ่ง
เอาเอามื้อนี้
นี่ค่ะ
ฝากบรรยากาศกินข้าวกับเสียงเขียดห้องนี้
เอาถ้วยน้อยลงมาได้ลูกเด้อ
ไว้กับ
มันนี่
ไหนจาน
อ่ะ
พี่กับน้องเลยนะครับที่สิติดตามรับชมช่องแป๊บซี่อีสานต่างถิ่น สำหรับมื้อนี้อย่าลืมกดหมากกระดิ่งกดแชร์และก็แจ้งเตือนให้เด้อครับ
น้ำของเจ๊โยนอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม